สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมนุแอดมินช่อง 107 เคล็ดลับออนไลน์ ทุกวงการครับล้วนพึ่งพาต้องการลูกค้าตามหาลูกทีม ทำธุรกิจ ต้องการให้ผู้คนเดินทางเข้ามาที่หน้าร้าน สิ่งเหล่านี้ต้องพึ่งพาวงการออนไลน์ การสร้างตัวตนทำการตลาด การปิดการขายบนโลกออนไลน์ ใครต้องการระบายขอกำลังใจคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิป ขอคนละ1 Subscribe ปุ่มสีแดงนะครับ เป็นการสนับสนุนช่อง 107 เคล็ดลับให้อยู่กับท่านยาวนาน ผมอัปโหลดคลิปทุกวันนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ 6 เคล็ดลับ ที่ผู้สำเร็จในวงการออนไลน์ เขายึดมั่น ผม หยิบยกมาจากหลายช่องหลายเพจ ข้อที่ 1 โอเคเลย หรือการวางเฉยกับทุกๆเรื่อง จะเรื่องดีเรื่องร้าย นินทาสาดเสียเทเสียยังไงก็โอเคเลยในส่วนมากจะพบเจอในคอมเมนต์ หัวข้อที่ 2 ครับ จำไว้ว่าเขาไม่มีอำนาจในชีวิตเรา บนโลกออนไลน์ ถ้าไม่ใช่ลูกค้าหรือ แฟนคลับ เขาไม่ได้มีอำนาจใดๆ ไม่ได้ป้อนข้าวป้อนน้ำนั่นเองนะครับ หัวข้อต่อไปคือ คุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร ต่อไปครับ ยินดีกับความล้มเหลวของตนเอง ทุกครั้งนะครับที่คุณล้ม สร้างเพจแล้วมันไม่ปัง สร้างช่อง YouTube แล้วมันเงียบ หรือโดนบล็อกโดนแบนให้คุณดีใจ จะบ้าหรือเปล่า มันมีเหตุผลนะครับ เพราะทุกความล้มเหลวนับ 1 นับ 2 นับ 3 เขาเรียกชั่วโมงบิน ก้าวไปสู่ความสำเร็จ องค์ประกอบความสำเร็จคือ นับจำนวนความล้มเหลวของคุณ ข้อที่ 5 นะครับ จงกำหนด กิจกรรมออนไลน์ของคุณให้เป็นเพียงงานอดิเรกเท่านั้นนะครับ อย่าให้มัน ก้าวล้ำ คุณควรขีดเส้น ในการดำเนินชีวิตของคุณ ไม่ควรนะครับให้เรื่องออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตเด็ดขาด ครอบครัว พาลูกไปเที่ยว การพักผ่อนหย่อนใจ คุณควรแบ่งเวลาให้ถูกต้องนะครับ ถ้าคิดจะทำงานออนไลน์ ข้อสุดท้ายครับ ควรเรียนรู้การต่อรองเป็นต่อ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเรียนรู้มา 5 หัวข้อ จะไม่มีความหมายเลยนะครับ ถ้าคุณไม่เข้าใจการต่อรอง ผมจะเริ่ม โอเคเลยนะครับ อธิบายเรื่องหัวข้อเริ่มตั้งแต่หัวข้อที่ 1 โอเคเลยนะครับ ใครคอมเมนต์ด่าเสียเทเสียเข้ามา ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องไปต่อล้อต่อเถียง ใครอยากจะบอกว่าคุณเลวระยำ แค่ไหนก็เรื่องของเขานะครับ เป็นความสุขของเขาปล่อยเขาไป อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์หน้าที่ของคุณคือ ถ้ามันเกินไปนะครับ กด 3 จุดหรือกดธงนะครับ report ได้เลย สร้างความแตกแยก การเป็นสแปมนะครับ นี่คือสิ่งที่คุณควรทำนะครับ อธิบายข้อที่ 2 เขาไม่มีอำนาจใดๆแน่นอนครับเงินเติมเน็ต น้องๆหลายคนก็ขอแม่เติม หิวข้าวก็ซื้อกินเองดังนั้นเขาไม่ได้มี อิทธิพลใดๆในการดำเนินชีวิตของคุณไม่ควรที่จะ นำ คำพูดของเขาที่ตัดพ้อต่อว่าคุณไอ้นี่ก็ไม่ดีอันนั้นก็ไม่ใช่ ควรที่จะทำอย่างนั้นอันนู้นอันนี้ถ้าคุณรับไม่ได้ถ้ามันไม่ใช่แนวทางของคุณคุณอยากจะทำอะไรก็ทำไปไม่ต้องแคร์ไอ้พวกคนบางคนก็ติเพื่อก่อก็โอเคแต่คุณไม่อยากปฏิบัติตามก็ไม่ต้องสนใจเพราะนะเขาไม่ได้มีอิทธิพลใดๆในชีวิตคุณเลย นะ ถ้าคุณไม่วีนคุณเดินในทิศทางของคุณและไม่สร้างประเด็นที่มันเป็นที่มันละเอียดอ่อนต่อสังคม ทัวร์ไม่ลงแน่นอนนะครับ ไม่ควรแข่งขันกับใครนะครับ แข่งกับตัวเองก็พอแล้ว คนเรา เข้าใจง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะครับ จะให้ลิงไปว่ายน้ำแข่งกับปลาก็ไม่ใช่ปลาไปบินแข่งกับนก ก็เป็นไปไม่ได้คนเราเก่งคนละอย่าง ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับ ที่จะสร้างปมด้อยให้กับตนเอง และเปรียบเทียบความสามารถตนเองกับคนอื่น นึกภาพออกนะครับสั้นๆนะได้ใจความนะ ในส่วนนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์หวังว่าคุณจะ ฉุกคิดและนำไปปฏิบัติได้นะครับ ยินดีกับความล้มเหลว อันนี้สำคัญนะความสำเร็จคือการนับจำนวนครั้งของความล้มเหลว ทุกคนที่ประสบความสำเร็จนะ เขาย่อมมีวันที่เลวร้ายนับครั้งไม่ถ้วน100 ครั้ง1,000 ครั้ง คนส่วนมากที่มีความสามารถสูงแต่ยอมแพ้ เดินออกไปจากวงการออนไลน์ไม่เอาแล้วกิจการออนไลน์ ไม่สนใจแล้วคุณจะเสียเวลา1วันก็24ชั่วโมง นะครับก็คูณไป ในแต่ละวันขอแค่การลงมือทำอย่างต่อเนื่องและไม่ต้องสนใจ ว่าคุณจะล้มเหลวกี่ครั้งขอแค่คุณยินดีคุณทำสมมติคุณสร้างเพจ Facebook แล้วมันโดนปิด เพจปิวมีข้อผิดพลาดก็ยินดีเฮ้ยต้องรีบค้นหาข้อผิดพลาดว่าผิดเพราะอะไร นับจำนวนครั้งนับจำนวน1ครั้งแล้วที่ล้มเหลวนะครับสร้างช่อง YouTube อัปโหลดคลิปไปสักพัก โดนแจ้งเตือน ละเมิดมาตรฐานหรือผิดพลาดอะไรบางอย่างนับจำนวนครั้งที่2แล้วไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดอะไรที่เขาห้ามอะไรที่เขาแนะอยากให้คุณทำเมื่อคุณพบข้อผิดพลาดผมเชื่อได้เลยไม่เกิน 1,000 ครั้งครับคุณสำเร็จแน่นอนเพราะว่าคุณจะรู้ว่าอะไรที่เขาห้ามจริงๆเขาไม่ได้ห้ามเยอะขนาดนั้นล้มเหลวบ่อยครั้งนั่นแหละนะครับคือคุณเดินถูกทาง แต่ว่าไม่ใช่เดิมพัน ไม่ควรที่จะทุ่มทุนยิง ad โฆษณาวันละ300แล้วผิดพลาดแบบนี้ไม่เอานะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อบุญทุ่ม พยายามใช้ต้นทุนที่น้อยและพร้อมที่จะล้มได้ทุกเมื่อแต่ไม่ใช่ล้มแล้วมีบาดแผลเวอะหวะไม่เอานะนึกภาพออกนะ พยายามใช้ของฟรีเพราะของฟรี เพราะต้นทุนต่ำโอกาสล้ม มันมีสูงแต่บาดแผลจะไม่เวอะหวะ การยิง ad โฆษณาต้นทุนสูงแต่ถ้าล้มเมื่อไหร่นะครับบาดแผลเวอะหวะ ยิง ad โฆษณา Facebook YouTube Google เหล่านี้นะ สามารถใช้ต้นทุนต่ำได้วันละ40 บาท นะครับ แบบนี้ ก็ถือว่าสามารถล้มลุกคลุกคลานได้แต่ไม่ใช่วันละ300 500นะครับต่อไปจงกำหนด กิจกรรมออนไลน์ของคุณให้เป็นแค่งานอดิเรก อย่าให้มันก้าวล้ำกับ ชีวิตส่วนตัวมากมายนะครับไม่ใช่กินข้าวอยู่ลูกค้าทักแชทเข้ามาไล่ตอบแชทลูกค้ากินข้าวไปด้วย คนในครอบครัว คุยด้วยก็ไม่มีเวลาคุยแบบนี้ ลูกเต้างอแงก็ไม่มีเวลาดูแลแบบนี้ไม่เอาแสดงว่าผิดวัตถุประสงค์แล้ว นะครับอย่าหวังพึ่งพาความสำเร็จในอนาคตคุณจงเริ่มทำความสำเร็จณปัจจุบันนี้ คุณต้องวางแผนนะการทำออนไลน์ระบบอัตโนมัติเช่น Line Official Account เปลี่ยนพฤติกรรมการปิดการขาย ใครสนใจพิมพ์สนใจรอไว้เดี๋ยวแม่ค้าเข้ามาตอบถ้าของดีจริงนะครับ บริการของเราดีภาพลักษณ์ของเราดีลูกค้ายังไงเขาก็ซื้อช้าบ้างไม่เป็นไร มันอยู่ที่การวางแผนบริหารต่างๆนะครับ ใช้เวลาสั้นๆบริหารเวลาให้ถูกต้องเพื่อสร้างเนื้อหาคอนเทนต์ แล้วอัพลงไปในเพจหรือ Channel เพื่อ เป็นผู้ให้ก่อน ดึงดูดโดย keyword ผลการค้นหาต่างๆหรือสร้างเนื้อหาไว้แล้วยิง ad โฆษณาดึงดูดผู้คนเข้ามาหา ทำทุกวัน อย่างน้อยๆวันละ1คอนเทนต์จะคลิปหรือรูปภาพหรือข้อความก็แล้วแต่ เพราะ คุณสามารถใช้เวลาน้อยได้จากการโฆษณาแต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องมีคอนเทนต์ที่ดีดึงดูดลูกค้าให้ได้ ทำไปทุกวันครับ เดี๋ยวคุณจะพบเจอ คอนเทนต์เขาเรียกว่าคอนเทนต์นางฟ้าที่จะดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาหาคุณมันจะมาจากคอนเทนต์20หรือ50คอนเทนต์ มันจะเปล่งประกายออกมานะครับโอเค นี่คือการบริหารเวลาให้ถูกต้องนะครับ สุดท้ายแล้ว การเป็นนักต่อรองที่ดี3ส่วนหลักๆนะครับ คือการค้นพบต้นทุนและกำไรที่ถูกต้อง มีความซื่อสัตย์ต่อต้นทุนและกำไรของคุณ เขาเรียกว่าผลน้อยที่สุดที่ยอมรับได้ห้ามลดเด็ดขาดมีจิตใจที่มั่นคง นะครับ นี่คือส่วนที่1ส่วนที่2คือผลลัพธ์ครึ่งทาง หา จุดกึ่งกลาง ครึ่งทางของคุณกับการคุยกับลูกค้าให้ได้ อย่างน้อยที่สุดถ้าไม่สามารถเจรจาครึ่งทางได้ก็ให้อยู่ในผลน้อยที่สุดที่คุณรับได้นะครับ ในหัวข้อที่ 3 นั่นคือความคาดหวังสูงสุด หมายถึงถ้าลูกค้าใจดีพร้อมเปย์คุณก็อย่าเพิ่งพอใจอะไรง่าย ๆ นะ ก็ขอราคาที่มันสูงเข้าไว้ เพราะลูกค้าพร้อมจะเปย์อยู่แล้ว เมื่อเสนอมาเราก็สนองให้ อย่างเช่นต้อง สินค้าของคุณมันยืดหยุ่นเรื่องราคาได้ เขาพร้อมเปย์ ผลน้อยที่สุดที่คุณยอมรับได้คือ 1,000 ครึ่งทางคือ 1,500 ผล ความคาดหวังสูงสุดคือ 1,900 คุณควรจะเสนอ 1,900 ออกไปก่อน นะครับ ถ้าเจอลูกค้าพร้อมเปย์คุณต้องคิดแบบนี้นะ แต่ถ้าเจอลูกค้าที่ต่อรองหนักๆคุณก็ห้ามลด หรือใจอ่อน ราคาต่ำกว่าผลน้อยที่สุดที่คุณยอมรับได้นั่นคือ 1,000 ห้ามต่ำกว่านี้ช้างมาฉุดก็ห้ามลดนะครับ นี่คือ มีจิตใจเป็นนักต่อรอง กล้าที่จะล้มเหลว ถ้าดีลนี้ไม่ผ่านคือลูกค้า cancel ก็ไม่ต้องเสียใจ นับเป็นจำนวนล้มเหลวครั้งที่ 1 2 3 ไปเรื่อย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ และ ท่านที่ต้องการความรู้เพิ่มเติม up skill ทักษะของคุณได้นะครับ ขอบพระคุณในการเรียนรู้ 107 เคล็ดลับออนไลน์ เว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะครับคือเคล็ดลับ107.com นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกัน แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ